สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับกับช่อง เอ็มซ่า Channel Android ของเรานะครับช่องที่จะรวบรวมข่าวสารเกี่ยวกับมือถือในฝั่งของ Android ทุกรุ่นนะครับมือถือรุ่นใดลดราคาหรือว่ามีโปรที่น่าสนใจที่สุดในแต่ละเดือนนะครับเราก็จะนำมาทำคลิปรีวิวให้ท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ ท่านอยากจะซื้อมือถือรุ่นไหนแล้วอยากจะเช็คราคาก่อนซื้อนะครับไม่ว่าจะเป็นซื้อพร้อมโปรเน็ตหรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปรนะครับก็สามารถมาอัปเดตราคาในช่องของเราได้ รวมไปถึงเราก็ยังมีการนำมือถือรุ่นต่างๆนะครับมาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันด้วย ท่านอยากจะดูโปรของรุ่นไหนเป็นพิเศษนะครับหรือว่าอยากจะให้ผมนำมือถือรุ่นไหนมาแกะกล่องให้ดูก็สามารถคอมเมนต์แนะนำกันเข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปนี้เราจะมาดูการลดราคาของมือถือ Oppo นะครับเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดสำหรับ Oppo A95 นะครับวันนี้ผมมีราคาโปรโมชั่นนะครับมาให้ได้ดูกัน ถ้าท่านกำลังสนใจมือถือรุ่นนี้นะครับ Oppo A95 ต้องดูคลิปนี้ เพราะว่าผมจะมีราคาล่าสุดนะครับในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์แบบนี้นะครับมาให้ท่านได้ดูก่อนที่จะซื้อ พร้อมทั้งมีลิงก์มาให้ได้สั่งซื้อกันเหมือนเดิมนะครับชอบแบบไหนดูกันไปเรื่อยๆ แล้วค่อยนำข้อมูลมาเปรียบเทียบกันนะครับบอกเลยว่าน่าสนใจอย่างแน่นอน เอาละครับไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับสำหรับ Oppo A95 อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ 25 กุมภาพันธ์ ปี 2022 นะครับเริ่มต้นดูกันที่ร้านจากทางด้านแอป Lazada กันก่อนสำหรับร้านแรกที่นำมาให้ดูกันนะครับ Oppo A95 RAM 8 ROM 128 GB รุ่นนี้รองรับการชาร์จไวได้ 33 วัตต์นะครับแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมตัวเครื่องเป็นเครื่องศูนย์ไทย มีประกันให้ 1 ปีนะครับรวมไปถึงร้านนี้ก็ยังมีประกันหน้าจอให้ด้วย 6 เดือน มาพร้อมของแถมมากมายนะครับมีทั้ง Wireless Speaker นะครับมี Power Bank 10,000 มิลลิแอมรวมไปถึงกระเป๋าที่มีช่อง USB นะครับส่วนของแถมที่มีมาให้ภายในกล่องก็จะมีฟิล์มแล้วก็เคสแถมมาให้นะครับในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ 8,549 บาทนะครับมีให้เลือก 2 สี วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Oppo ให้ 1 ปีนะครับนี่เป็นราคาสำหรับร้านแรก ถ้าท่านที่อยากจะซื้อนะครับชอบของแถมเยอะๆก็ต้องสั่งซื้อร้านนี้ราคา 8,549 บาท ดูต่อกันที่ร้านที่ 2 นะครับร้านนี้ไม่มีของแถมให้ แต่ว่าจะจัดจำหน่ายโดยทาง Oppo Official นะครับแล้วก็ยังสามารถผ่อน 0% ได้ด้วยสำหรับ Oppo A95 RAM 8 ROM 128 GB จากราคาปกติ 9,499 บาทนะครับลดราคาให้เหลือ 8,499 บาท วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ หรือว่าอยากจะผ่อนได้สูงสุด 10 เดือนนะครับจ่ายเดือนละ 849 บาทต่อเดือน มีให้เลือกทั้งหมด 2 สี สินค้าเป็นของแท้ 100% นะครับก็คือเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทย เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Oppo ให้ 1 ปี นี่เป็นราคาสำหรับร้านที่ 2 นะครับ 8,499 บาท ถ้าท่านสนใจกดเข้าไปดูรายละเอียดกันก่อนได้ ร้านสุดท้ายนะครับเป็นราคาที่น่าจะถูกที่สุดสำหรับร้านจาก Lazada นะครับ Oppo A95 RAM 8 ROM 128 GB รุ่นนี้ CPU เป็น Snapdragon 662 นะครับ กล้องหลัง 3 ตัว จากราคาปกติ 9,499 บาท ลดเหลือ 7,770 บาทนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นร้านที่มีราคาถูกที่สุดสำหรับแอป Lazada นะครับ วิธีการชำระเงินเราสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับ สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Oppo ให้นะครับ นี่เป็นราคาล่าสุดทั้งหมดของ Oppo A95 นะครับ เครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรจากทางด้าน Lazada นะครับ ถ้าท่านสนใจนะครับอยากสั่งซื้อกดเข้าไปดูรายละเอียดกันก่อนได้นะครับ ที่ลิงก์ของ Lazada ก็จะมีอยู่ 3 ลิงก์ที่ด้านล่างของคลิปเลยนะครับ ดูต่อกันที่ร้านจากทางด้านแอป Shopee กันบ้างนะครับ ร้านแรกที่นำมาให้ดูกัน จัดจำหน่ายโดยทาง Shopee Mall นะครับ Oppo A95 RAM 8 ROM 128 GB หน้าจอ 6.43 นิ้ว จากราคาปกติ 9,499 บาทนะครับ ลดเหลือ 8,199 บาทนะครับ แล้วก็ฟรีค่าจัดส่ง มีให้เลือก 2 สีนะครับ สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน แล้วก็ส่งฟรีทั่วไทยนะครับ ท่านใดที่อยากจะซื้อร้านนี้ราคาดีมากๆนะครับ 8,199 บาท แล้วก็จัดจำหน่ายโดยทาง Shopee Mall ด้วย ส่วนร้านที่ 2 ร้านนี้ถ้าใช้โค้ดลดค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับ Oppo A95 RAM 8 ROM 128 GB ตัวเครื่องประกันศูนย์ไทย 1 ปีนะครับ ราคาเริ่มต้น 8,299 บาทถึง 8,499 บาท แต่ว่าถ้าเราใช้โค้ดนะครับก็จะเหลือ 7,799 บาทเท่านั้น พร้อมทั้งมีคูปองส่วนลดจากร้านให้ด้วยนะครับ ในส่วนของสีมีสีดำแล้วก็สีเงินนะครับ วิธีการชำระเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ หรือว่าอยากจะผ่อนก็ผ่อนได้นะครับ ยังไงกดเข้าไปดูรายละเอียดกันก่อนที่ลิงก์ของ Shopee ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายจากทางด้าน Shopee นะครับ Oppo A95 RAM 8 ROM 128 GB จากราคาปกติ 9,499 ลดเหลือ 7,890 บาทนะครับ ฟรีค่าจัดส่ง มีให้เลือก 2 สี ท่านใดที่สนใจอยากจะสั่งซื้อร้านนี้นะครับ ก็กดเข้าไปดูรายละเอียดเราก็สั่งซื้อกันได้ที่ลิงก์ของ Shopee ไปส่งท้ายกันที่ร้านจาก JD Central นะครับ ร้านแรกที่นำมาให้ดูกัน Oppo A95 ตัวเครื่องรับประกันศูนย์ไทยนะครับ ในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ 8,659 บาท มีให้เลือก 2 สี วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Oppo ให้ 1 ปี ส่วนอีกร้านหนึ่งจาก JD Central เหมือนกันนะครับ Oppo A95 เครื่องแท้ศูนย์ไทย จากราคาปกติ 9,499 บาท ลดราคาเหลือ 7,990 บาทนะครับ มีคูปองส่วนลดให้ด้วย ในส่วนของสีมี 2 สีนะครับ วิธีการชำระเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Oppo ให้ 1 ปีนะครับ นี่เป็นสรุปราคาล่าสุดทั้งหมดของ Oppo A95 นะครับ เครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปร จากหลายร้านเลยนะครับ ทั้ง Lazada Shopee แล้วก็ JD Central ทุกร้านผมจะมีลิงก์ไว้ให้ท่านได้สั่งซื้อกันนะครับ ท่านสามารถกดดูรายละเอียดได้ที่ใต้คลิป หรือว่าที่คอมเมนต์ด้านบนสุดนะครับ ชอบของร้านไหน กดเข้าไปดูรายละเอียดกันก่อน ถ้าเราชอบเราสนใจค่อยทำการสั่งซื้อ หรือว่าจะกดเข้าไปแล้วไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันต่อที่การซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้างนะครับ จากทั้ง 3 ค่ายมือถือ Oppo A95 นะครับ เริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกสำหรับค่าย True Move H นะครับ เราสามารถซื้อได้ในราคา 3,489 บาท เป็นการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตนะครับ แล้วก็ถ้าเราซื้อที่ศูนย์ True นะครับ รับฟรี Oppo A95 Premium นะครับ เป็นของแถมมูลค่าประมาณ 1,299 บาท ในส่วนของสีมี 2 สีนะครับ เรามาดูรายละเอียดของโปรรายเดือนกันบ้าง เริ่มดูกันที่แบบแรกนะครับสำหรับการย้ายค่ายออนไลน์เท่านั้น ซื้อได้ในราคาเริ่มต้น 3,489 บาท เป็นอินเทอร์เน็ตรายเดือนเดือนละ 1099 นะครับ พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าด้วยประมาณ 2,140 บาท โปร 899 ซื้อได้ราคา 4,489 บาทนะครับ พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 1,605 บาท แล้วก็โปร 699 ซื้อได้ราคา 5,489 พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 1,070 บาท นี่เป็นโปรสำหรับการย้ายค่ายออนไลน์เท่านั้นนะครับ ส่วนลูกค้าใหม่สำหรับท่านที่จะไปเปิดเบอร์ใหม่นะครับ ซื้อได้ในราคาเริ่มต้น 3,489 บาท เป็นอินเทอร์เน็ตรายเดือนเดือนละ 1099 นะครับ พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย 2,140 โปร 899 ซื้อได้ราคา 4,489 นะครับ จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 1,605 บาท แล้วก็โปร 699 ซื้อได้ราคา 5,489 บาท จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 1,070 ส่วนลูกค้าปัจจุบัน True Move H นะครับ ซื้อได้ในราคา 3,489 บาท โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า คนที่อยากจะเปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนนะครับ ซื้อได้ในราคาเริ่มต้นเท่ากันก็คือ 3,489 บาท เป็นอินเทอร์เน็ตรายเดือนเดือนละ 1099 นะครับ โปรจะเหมือนกันกับการเปิดเบอร์ใหม่ แล้วก็ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 8,999 บาทนะครับ ท่านไหนที่สนใจอยากจะซื้อหรือว่าอยากจะทราบรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับสำหรับการซื้อ Oppo A95 ราคาเริ่มต้น 3,489 บาท จากทางด้านค่าย True นะครับ สามารถไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าไปหาซื้อกันได้เลยที่ศูนย์ True ทุกสาขานะครับ ดูต่อกันที่ค่ายที่ 2 สำหรับค่าย dtac นะครับ Oppo A95 ซื้อได้ในราคาเริ่มต้น 3,490 บาท เป็นอินเทอร์เน็ตรายเดือนเดือนละ 1099 นะครับ พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย 2,000 รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องประมาณ 5,630 บาท ถัดลงมาก็จะเป็นรายเดือนเดือนละ 899 นะครับ ซื้อได้ราคา 4,490 พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 1,500 รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องประมาณ 6,095 บาท โปร 699 ซื้อได้ราคา 5,490 นะครับ พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 1,000 รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องประมาณ 6,560 บาท แล้วก็โปร 499 นะครับ ซื้อได้ราคา 6,490 พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 500 รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องประมาณ 7,025 บาทนะครับทุกโปรมีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือนนะครับท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อหรือว่าอยากจะทราบรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับสามารถไปสอบถามได้ หรือว่าไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ dtac ทุกสาขานะครับปิดท้ายกันที่ค่ายสุดท้ายสำหรับค่าย AIS นะครับ Oppo A95 RAM 8 ROM 128 GB รุ่นนี้เครื่องจะถูกล็อกหากว่าเราค้างชำระค่าบริการรายเดือนกับเขานะครับมีให้เลือก 2 สี ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 9,499 บาท โปรเน็ตรายเดือนสำหรับโปร AIS Hot Deal นะครับทั้งลูกค้าปัจจุบันแบบรายเดือนหรือว่าลูกค้าเปิดเบอร์ใหม่ ซื้อได้ในราคาเริ่มต้น 3,489 บาท ซึ่งก็จะมีค่าเน็ตล่วงหน้านะครับขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกเป็นโปรอะไร ค่าเน็ตล่วงหน้าก็จะมีตั้งแต่ 500 ถึง 2,000 บาทนะครับยิ่งโปรรายเดือนแพง ค่าเน็ตล่วงหน้าก็จะถูกนะครับส่วนโปร AIS Best Buy ลูกค้าปัจจุบันสัญญา 12 เดือนนะครับซื้อได้ราคา 5,989 บาท โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า ลูกค้าทั่วไปสามารถซื้อได้ในราคา 9,499 บาทนะครับนี่ก็จะเป็นรายละเอียดโดยรวมของเขาสำหรับการซื้อ Oppo A95 นะครับจากทางด้านค่าย AIS ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อสามารถไปหาซื้อกันได้เลยนะครับที่ศูนย์ AIS Shop ก็จะมีอยู่ตามห้างสรรพสินค้าทั่วประเทศนะครับโอเคนะครับนี่เป็นการสรุปราคาล่าสุดทั้งหมดเลยของ Oppo A95 นะครับมือถือรุ่นใหม่สเปคแรง วันนี้ผมนำราคาทั้งหมดมาให้ได้ดูกัน มาให้ได้เลือกซื้อกันด้วยนะครับอยากจะซื้อเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษนะครับกดสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิป ไม่ว่าจะเป็นของ Lazada Shopee หรือว่า JD Central ส่วนถ้าอยากจะซื้อพร้อมโปรเน็ตนะครับสามารถไปหาซื้อกันได้ตามศูนย์มือถือ ไม่ว่าจะเป็นศูนย์ True นะครับศูนย์ dtac หรือว่าศูนย์ AIS ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตาม แล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ